วันนี้บุญใหญ่นะครับได้ อัญเชิญฉัตรขึ้นถวาย หลวงพ่อทันใจ จะได้อัญเชิญ ฉัตรไปถวายเจ้าพระคุณสมเด็จเพื่อให้ท่าน ปิดทองแล้วก็ เจิมนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัม เอาต่อไม้ ให้เป็นมงคล เข้าประตูแล้วครับ อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจ ตังเว ทิตาโอ วิญญู หิ ติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต ทิน โย อัญช ลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเข ตังโล กัสส ติ สิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจ ตังเว ทิตาโพ วิ ปุญญาเข ตังโล กัสส ติอิติปิโส สัมพุทโธ วิ ภวาติสวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม อิ ติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะ ทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถ เอ หิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจ ตังเว ทิตาโพ วิญญู หิ ติสุปฏิปัน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม เว ทิตาโพ วิญญู หิ ติ นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเทภันเต
ยะเทภันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยัง
มะยัง
เอตัง
เอตัง
สุวรรณฉัตตัง
สุวรรณฉัตตัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
อาวาเส
อาวาเส
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อะยัง
อะยัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
สุวรรณฉัตตัง
สุวรรณฉัตตัง
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตตุ
สังวัตตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
ฉัตรทองนี้
ฉัตรทองนี้
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ไว้ณพระอารามนี้
ไว้ณพระอารามนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายฉัตรทองนี้
แห่งการถวายฉัตรทองนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.